สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับพบ KR Smart Car ครับก็วันนี้นะจะนำเป็น Mazda สอง นะครับมาจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้ากันนะครับคันนี้เป็น Mazda สอง ตัว หนึ่งจุดสาม S Leisure นะครับปี สองพันยี่สิบ ครับมาในราคาสุดพิเศษครับผมเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมตอนออกห้างป้ายแดงก็ เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับวันนี้เหลือเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมด้านหน้านะครับจะเป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็เป็นชุดงานโครเมียมนะครับรอบๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่ลูกค้ารับรถเนี่ยผมจะเอาไปขัดล้างทำสปาให้นะครับอ่าเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ก่อน นะครับ ก็ต้องย้ำก่อนนะว่ารถเนี่ยเอ่อมีการมาโชว์มาอะไรบ้างแล้วนะครับก็มีอาจจะเปื้อนบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่าเครื่องยนต์ครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ skyactiv G นะครับอาจจะดูมุมกว้างๆก็ได้ลูกค้าได้เห็นชัดเจนหน่อยนะครับนี่ เป็นตัว skyactiv G นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้นนะครับโครงสร้างโครงสร้างนี่คือดูแลให้เราเป็นอย่างดีนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับแล้วก็มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล้องทียูแบตเตอรี่แอร์ไฟช่วงล่างชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับเรามีรับประกันให้ทั้งหมดเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูในจุดอื่นกันต่อ นี่ปิดแบบปึ๊บ ง่ายนิดเดียวนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับสีโดยรอบนะครับจะเป็นสีเทานะครับผมเป็นสีบอลเงินนั่นเองมันจะออกแบบบอลเงินฟ้าฟ้านะครับผมบอลเงินออกอมฟ้าฟ้าหน่อยนะครับ เอ่อมันจะเป็นสีสว่างที่ซาอุตอน เก้าโมงยี่สิบ นะครับ อ่ะล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์นะ ขอบสิบห้าแล้วก็ส่วนยางก็คือเปลี่ยนยางให้ใหม่เป็นยางปียี่สิบสามนะครับ โอเคช่วงลงช่วงล่างเช็คให้เราหมดแล้วเฮ้ย เช็คให้เราหมดแล้วเช็คให้คุณลูกค้าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทางเราเช็คให้อ่าแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนะครับมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัว
เฮ้ย
สองฝั่งนะเพราะว่ารุ่นนี้ได้เป็นรุ่นปุ่มสตาร์ท
อ่า
นี่ครับอ่ะนี่ครับแล้วก็ ข้างในเนี่ยตรงนี้ก็คือมันจะเป็น เป็นงานผ้า
อาคันทาร่า
Alcantara ตัดกับงานตรงนี้เป็นงานหุ้มหนังนะครับอ่าตรงนี้เป็นงาน Alcantara นี่
กำมะเยแล้ว
ใช่แล้วข้างในเบาะข้างในนะคือจะเป็นเบาะหนังนะตรงกลางก็จะเป็นผ้า Alcantara อีกแล้วอ่า นี่ครับ โอเค
ไม่ได้เปื้อนนะ
มันไม่ได้เปื้อนนะครับ แต่ถ้ามันเปื้อนเดี๋ยวเช็ดให้นี่ นี่ครับโครงสร้างเป็นไงครับเม็ดอาร์คกลมๆคมทุกเม็ด นะครับผมรถต้องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับ นี่ประตูหลังก็คือ Mazda สองเนี่ยมันจะมีสอง สองรุ่น มีตัวสี่ประตูแบบนี้ แล้วก็ตัวห้าประตู ก็สำหรับในตัว Mazda สองเนี่ยนะครับผมก็คือถ้าเป็นตัวห้าประตูนะมันก็จะเป็นตัวแฮชแบ็กอ่าแล้วก็ในส่วนของสี่ประตูเนี่ยมันก็จะเป็นตัวซีดานนะครับอ่ะนี่ครับด้านหลังก็เหมือนกันนะเบาะหนังแท้โรงงานนะครับข้างในก็จะเป็นงานผ้าคันตาร่าข้างนอกก็จะเป็นงานหุ้มหนังนะครับอ่ะแล้วก็นี่เม็ดอาร์ค กลมกลมคมทุกเม็ดนี่แกะให้ดูได้หมดเลยนะครับเพื่อที่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลๆเนี่ยก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายกัน อ๋อ
เปิดจากด้านในหรือเปล่า
โอเคครับ อ่ะครับผมนี่ครับด้านท้ายนะครับก็มีเซ็นเซอร์ให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดมีกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะครับอยู่ด้านใต้นี้อ่ะแล้วก็ข้างในนี่คือกว้างนะ กว้างแบบว่ากว้างเลยแหละ
มากกว่ารถเก๋งทั่วไปอีกนะ
นะครับ อ่า
คืออะไร
ตอนนี้ก็คือเป็นตัวตัวโยกแล้วก็ดันดันเบาะให้เบาะมันพับอ่ะ นะครับ อ่านี่นะครับ มันก็จะพับพับเข้าไปข้างในได้
บอกเลย โหพับได้อีก
นะครับ ใช่มันพับได้เองนะอ่ะ แบบนี้เลย
รถเก๋งปกติพับได้อีกป่ะ
ปกติแล้วรถเก๋งทั่วไปถ้าเป็นสี่ประตูมันพับเบาะเข้าไปไม่ได้นะอ่าแต่ว่ามาด้ารุ่นเนี้ยพับได้นะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ skyactiv G นะครับผม นะ
นะครับ
โอเคป่ะ
ออกไปเทสวิ่ง
อ่าได้ครับผมเดี๋ยวให้ไปดูภายในแล้วก็เดี๋ยวจะได้ ไปวนให้ดูด้วยว่าระบบการทำงานของเครื่องยนต์รุ่นนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพับบอกให้ก่อนเดี๋ยวพับบอกให้ก่อน อ่าลืมเลย
กันมามาตะ
<laughs> นี่แค่นี้เองนะครับ
ครับร้อยแปดสิบนั่งสบายแล้ว
อ่า
คันนี้
เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ
โอ้
ง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับ โหแอร์แรงมาก
แรงมากแม่
อ่านี่ครับระบบเกียร์ออโต้ใส่เกียร์ถอยนี่ครับกล้องขึ้นเรียบร้อยนะ อ่าแล้วก็ใส่เกียร์ N เกียร์ว่างแล้วก็ ระบบเกียร์ D เดินหน้านะครับผมมีโหมด M เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ ขึ้นเขาลงห้วยก็จะมีที่แสดงผลที่หน้าจอนะครับแล้วก็ จอเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลมันจะอยู่ในกระจกเนี่ยถ้าถ้าคนขับอะในตำแหน่งคนขับอาจจะมองเห็น
ใช่
นะครับโอเคปะเดี๋ยวลองไปวนให้ดูกัน เลขไมล์แค่หนึ่งแสนโลนะ
คันเร่ง ไม่เยอะ
หนึ่งแสนก็อีกหกพันกิโลรถปียี่สิบก็ถือว่าไม่เยอะ นะครับ
แล้วคันเร่งเขาติดเท้านะ
โห นุ่มมาก อยากให้ได้ซื้อ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับผมถามว่า Mazda มันกินน้ำมันมากไหม ไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่ไม่ได้แบบกินเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา แต่ว่า เรื่องของอัตราการเร่งเนี่ย คือรถมันแค่ หนึ่งพันสามร้อยซีซีแต่ว่าอัตราเร่งเนี่ย เออไปเปรียบเทียบกับ weight รถพันพันห้าร้อยซีซีได้เลยนะ
ครับ
อันนี้จริงๆก็คืออัตราเร่งมันตอบสนองได้ดี
โอ้
นี่
ติดติดเท้านะ
มันอ่ามันแบบมันปื๊ดเลยนะ บางทีพวกรถพันห้าไม่ได้ปื๊ดขนาดนี้นะ อ่า แต่เนี่ยแบบตืดๆเลยนะครับผม
พุ่งเลยนะ
นี่
นี่อะไรเอ่ย
เข็มทิศ
อ่าตรงไหมไม่รู้นะ
อ่าตรง
ตรงแหละ
นะครับผมตรงนี่ลองติจูด ละติจูดอะไรพวกเนี้ยนะครับผมสมัยตอนเรียนนี่คือคืนคุณครูไปหมดแล้ว นะครับ <laughs> ใช่ไหม อ่า อ่ามาดู
หลังลูกอะผม
ปุ่ม home นะครับ ก็คือเราจะ touch screen ก็ได้ นะ เราจะ touch screen จะอะไรก็ได้นะครับผม หรือจะปรับตรงนี้ นี่ได้เหมือนกันนี่นะครับ นี่เป็นไงครับ
ไปก่อนนะพี่พก
อ่า ประมาณนี้นะครับ
นี่อ่ะ นี่
โอเค
ตอนแรกหาแช็คงงๆอยู่นะ
ใช่ครับผม แล้วก็ตรงเกียร์เนี่ยจะมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะ อ่ามันก็
เป็นไง ทำเละอะไรบ้างเนี่ย
ก็แรงแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็เป็นพวกช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องชาร์จไฟนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นงานหุ้ม Kevlar แล้วก็ข้างๆเนี่ยคือเป็นงานหนัง นะครับ บูทหนังให้เรียบร้อย เบรกวงเบรกมือนะครับ ช่องวางแก้วใส่เส้นเรียนอะไรได้ตามปกติเลย ส่วนพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นระบบ multifunction โอ้ตามที่ตามที่สี่ที่อ่ะใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะครับผม อ่า
ฝ้าเพดานเป็นยังไง
ฝ้าเพดาน
หน่อย
อืม ก็ตามอายุการใช้งานนะ
ใช่
อาจจะเป็นแบบว่าขุยๆบ้างนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าเราเจอไม่มีมานะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีไม่มีผ่านนะครับผม โอ้โห ไม่เลี่ยมโดนใจ
แอร์เย็นด้วย
นะครับ แอร์ก็เย็น เพลงก็เพราะ แต่ว่า เปิดเพลงเยอะไม่ได้ ติดลิขสิทธิ์
อ่าฮะ
<laughs> นะครับ อ่ะ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวไปดู รอบๆข้างด้านนี้กันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ ปิดคลิปสรุปให้นะครับ อ่า แล้วเราปิดกันกลางลานตรงนี้ก็ได้ โอ้โห soft จัด
นิ่มนะ
ใช่ครับ นุ่มนิ่มเลย soft ๆเลยนะครับผม เอาละนี่ จอดโชว์เท่ซะหน่อย โอเคครับ ตอนดับรถ ดับง่ายๆ
อ่าฮะ
แค่ปลายนิ้ว
โอ้
นี่จอมันก็จะอันนี้ลงนะครับ บอกทุกอย่างชัดเจนนะครับผม อ่ะ มาครับ เดี๋ยวตากล้องลงมาทางด้านนี้
เฮ้ยเปิดตัวด้วย
อ่า เรียนเชิญครับ อ่ะก็สำหรับในเรื่องของแผ่นเพจนะแผ่นเพจก็คือจะอยู่ทางด้านนี้ นะครับ
เท่าไหร่เอ่ย
นี่ทางด้านนี้นะครับ อันนี้คือรถเนี่ยเดี๋ยวจะไปขัดล้างทำสปาให้นะ อ่าขอค้างไว้ก่อน <laughs> ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนนะครับผมมาด้านนี้ก็จะมีเป็นพวกระบบ i-stop นะครับผมแล้วก็การลื่นไถลนะอ่าแล้วก็กุญแจนะครับจะได้เป็นกุญแจดอกรีโมทแบบนี้มาหนึ่งดอกหนึ่งลูก นะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันนะครับก็สำหรับคนนี้นะเป็น Mazda สองนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับตัว หนึ่งจุดสาม skyactiv นะครับผมกับราคาสุดพิเศษครับวันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมก็ซื้อเงินสดนะไม่บวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผมสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ครับทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับผมชื่นชอบนะครับทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ